อ่ะเบ้งออกไปเลยออกไปเลย
อู้นั่งทับ
นี่เลยนะ
ออกนะ ลูกขาโผล่มาแล้วอ่ะ แล้วมันหุบเข้าไปอีก
เฮ้ยเว้ยขันเขียวเว้ย
ครูโอจัดการแน่เนาะ
เจอนะ
ผู้เชี่ยวชาญ มันเจอ
อยากดูไหม ครอบมานี่เร็ว
ตะโมงมันออกมายังอาจารย์
โอ้นี่ไงเนี่ยเนี่ยเขาเดินดึงอยู่นะ
นี่นะครูโอ
โอ้ออกแล้วพี่สามเอ้ย
อาจารย์สุดยอดจริง
โอ้ยออกแล้ว
ๆอาจารย์คะ
ผู้เชี่ยวชาญนะนี่ผู้เชี่ยวชาญ
พามาครับ
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยโอ้ เห็นไหมครูเราทำได้ทุกอย่าง
น้ำน้ำน้ำ
เอาฟางมาทำไม
เอาฟางมาลองฟางลองครับเอาฟางมาลองครับ
เอาลงมาแล้ว
ครูกัดเขียว
เอาไปเลยได้ได้
หยิบหยิบให้ครูหน่อยหยิบหน่อยลูก
แกะเล็บมันมือ
เอาพาไปเลยครับ พาเตียแท้
เห็นไหม
ครูกัดเขาเอ๋กัดเขียวด้วย
นี่วะวะเลยเดี๋ยวน้อง <laughs> ตัวผู้ตัวเมียอาจารย์
ตัวผู้
นาน มันเลยตั้งสองเหรียญเนาะ
ไม่เอาฟางเดี๋ยวเอาฟางไป เบิ่งครับ